นี่ทุกคนวันนี้เรากินปิ้งย่างสไตล์จีนครับ นี
ตรงเป่ย่
แบบตงเป่ยใช่ เราสั่งอูควาโรมา แล้วก็หนิวโร่ นะครับ คนเดิม วันนี้กินกับพี่จอย เขาไม่เขาหั่นชิ้นเล็กจังเลยอ่ะ
มันสุกเร็วแป๊บเดียวสุกเลย
เรามาลองชิมกัน นี่ทุกคนน้ำจิ้มที่เขาให้มามันจะเป็นแบบนี้เป็นผงพริกกระถั่วปนปนไปเปกันไปนะครับ แล้วก็จิ้มเสร็จปุ๊บก็รับผักมาหนึ่งใบ วางลงไป แต่เราต้องวางสอง เต็มปากเต็มคำ จัง อร่อยดีแบบใหม่แล้วใครไม่เคยลองต้องมาลองครับ อร่อย
คือแบบ แล้วพกน้ำจิ้มสุกี้ไปนะคือฟินมาก
ไม่แต่น้ำจิ้มเขาอย่างนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
น้ำจิ้มเขาอร่อยไงแต่เราคิดถึงหมูกระทะแบบไทยไงเราก็เลยชอบแอบพกน้ำจิ้มสุกี้ไป
อืม